สังเกตได้เลยนะคะว่า ล้อยางของเขานะคะด้านข้างค่ะจะเป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะให้ความดูเท่ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะและตัวนี้ค่ะใช้ขับขี่นะคะบนท้องถนนทั่วไปค่ะรุ่นนี้จะเน้นการขับขี่แบบเรียบง่ายนะคะแต่ก็ยังคงความสปอร์ตความเท่ไว้นะคะบอกเลยว่ามีความนุ่มค่ะรีดน้ำได้ดีรวมถึงยังเกาะถนนได้ดีนะคะแล้วก็มีความแข็งแรงอีกด้วยและยังเสริมสมรรถนะในการขับขี่ให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ
บัตรคิวไททันสี่สี่ทีสี่สี่แปดครับ ไททันทีสี่สี่แปดครับ
โหนกันเป็นรถเมล์กันเลยนะฮะอย่าจับแค่ของตัวพออย่าไปโหนราวของเพื่อนนะเออคนละมุมคนละฝั่งกันไปครับ เร่งความเร็วเร่งความเร็วนะฮะอย่างที่บอกว่านี้ไม่อยู่ที่ความเร็วแต่อยู่ที่ความสวยงามและแรงสะบัดในการเข้าโค้งวันนี้สนามควบคุมยากมากจริงๆฮะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เป็นเนินไม่เรียบด้วยแล้วก็มีทั้งน้ำทั้งทรายเข้าไปโดนไหมโดนไหมไม่โดนตัวผลไม่ได้หมุนหนึ่งรอบเต็มครับหมุนกลับมาจะเปลี่ยนล้อหลังได้มีควันออกการเบิร์นยางตลอดเวลานะฮะและซื้อมาตรงนี้กับหน้าน้ำตรงนี้สวยงามครับและกลับไปเร่งความเร็วเพื่อทำอีกหนึ่งรอบมีการตัดท้ายตลอดเวลาสังเกตที่ล้อหน้าล้อหลังกันได้เลยนะฮะล้อหน้านี่แทบไม่หมุนแต่ล้อหลังยังมีการหมุนสะบัดตลอดเวลาครับ หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วสวยงามครับวนกลับที่เดิมเกียร์ถอยหลังไม่ต้องใช้นะฮะเกียร์ อาร์ ไม่มีแน่นอนครับสำหรับผู้เชี่ยวชาญของเราเน้นเหยียบคันเร่งและหมุนอย่างเดียวตะกิดกวนไปนิดนึงฮะแต่ไม่เป็นไรยังดึงกลับมายังหมุนต่อได้
ไททันทีสี่ศูนย์หนึ่งครับไททันทีสี่ศูนย์หนึ่งครับ
โดนไหมอันนี้ไม่โดน ควันจากการเบิร์นยางออกมาเป็นนี่นะฮะ
ไททันทีสี่ศูนย์หนึ่งครับเชิญที่จุดทดลอง
เร่งความเร็วตีโค้งมาอ้อมกรวยมาโอ้โหสไลด์สวยครับแล้วมาจบตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่าวิจบวิจบอย่างสวยงามเดินลงมานิ่มๆครับ เหมือนงานปูพรมแดงเดินลงมาสวยๆได้เลยฮะ
Xpander เอ็กซ์ สามสิบ ครับ Xpander เอ็กซ์ สามสิบเอ็ด ครับ Xpander เอ็กซ์ สามสิบ Xpander เอ็กซ์ สามสิบเอ็ด ครับเชิญที่จุดทดลองขับครับ
รอบสุดท้ายในรอบนี้เตรียมตัวกันเลยนะฮะดูสายรัดทางของคุณให้ดีว่านั่นกระชับดีหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างฮะทีนี้ยังโอเคอยู่นะ ทำไมมีการกุมขมับแบบนั้นล่ะ คุณจะเห็นแบบรอยเบิร์นยางนี่เรียกว่าเกลื่อนถนนไปหมดเลยนะฮะ วันหนึ่งมีการโชว์มากกว่าสิบรอบอีกนะฮะ ลองอัดวิดีโอเตรียมไว้เลยครับ ตรวจสอบความเรียบร้อย รอบสุดท้ายในรอบนี้ครับ พร้อมครับ ห้า สี่สามสองหนึ่งไปออกตัวได้เลยฮะ ไปแล้วเหยียบคันเร่งกันเต็มที่เป็นที่ตัวด้านหลังนี้กันนี้กับ standard car และที่เดินที่หลังพวงมาลัยครับโค้งแรกเบาๆกันไปก่อนครับและมาตัดที่โค้งนี้พร้อมน้ำจะหลุดไหมจะหลุดไหมไม่หลุดครับสไลด์สวยฮะเร่งความเร็วกันอีกครับผมบอกเลยว่าทั้งน้ำทั้งทรายทั้งฝุ่น ควบคุมยากพอสมควรครับ และก็เร่งไป เร่งไปการหนุนจะเป็นทางต่างระดับสุดตัวไปนิดนึงฮะ ไม่เน้นความเร็วเน้นความสวยงามในการเข้าโค้งนี่เองแน่นอนว่า คนที่อยู่ที่บ้านไม่เคยประสบไม่เคยประสบการณ์แบบนี้อย่างแน่นอนฮะ วนมาแล้ววนมาแล้ววนกลับมา ลงเนินมาเล็กน้อยครับเร่งความเร็วกับโค้งนี้หมุนหมุนกวยหลังยังไงกวยหลังยังไงรูดกวยหลังไปด้วยสวยงามครับผมเยียดไปนิดเดียว วนกลับไปใหม่ครับ วนกลับมาวนกลับมาท้ายตัดเล็กน้อยแต่ยังคุมได้ครับและก็เร่งเร่งตรงนี้เร่งตรงนี้เร่งตรงนี้ตัดหมุนหมุนเต็มวงเต็มวงสวยงามครับ เอาโค้งแบบนี้ไม่แนะนำนะฮะให้ไปลองทำกันเองนะครับย้ำว่าไม่แนะนำนะฮะไม่งั้นไม่การันตีกำแพงที่บ้านด้วยนะฮะ และก็มุมนี้ตีโค้งอ้อมมาและหมุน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 อ้อมอ้อมอ้อมอีกอ้อมอีกรอบหนึ่งอ้อมอีกรอบหนึ่งแถมให้นะอ้อมอีกรอบหนึ่งแถมให้ เล่นความเร็วมาท้ายตัดตลอดสังเกตได้นะฮะการที่โค้งเป็นขันท้ายเนี่ยจะตัดตลอดหลุดไหมหลุดไหมสวยงามครับเข้าโค้งจอดอย่างสวยงาม รอบหน้านะฮะเดี๋ยวจะเป็นรอบสุดท้ายของ Hot Lap แล้วนะฮะใครที่บอกว่ายังพลาดอยู่รีบมาเลยนะฮะยังมาเช็คคิวอนุญาตนะครับให้ทำการ test ride ครับรวมถึงครับรองเท้าที่จะมาทำการ test ride ครับขอให้สวมเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับไม่อนุญาตให้และผู้ติดตามที่นั่งไปด้วยเช่นสมมติมากับคุณลูกนะครับคุณลูกอยากนั่งไปด้วยเนี่ยก็ต้องมีอายุเกินหกปีนะครับหรือมีส่วนสูงเกินหนึ่งร้อยสิบเซนนั่นเองครับรวมถึงการคาดเข็มขัดนิรภัยขอให้คาดทุกที่นั่งครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับคนนั่งข้างคนขับหรือคนนั่งด้านหลังก็ขอให้คาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งนะครับตลอดการ test ride ครับขอให้งดใช้โทรศัพท์มือถือนะครับรวมถึง
ทดสอบ Mitsubishi ปาเจโร่โอ้
ใช่ครับ อันนี้ก็จะมีทางอ่ามีระบบในเรื่องของการไหลครับสามวินาทีก็คือผมยกเท้า มันก็จะไม่ไหลเห็นไหมครับสามวินาที
อืม ผมจะบ่หงายหลังวะ
นะครับก็เช่นกันครับ ก็จะมีระบบช่วยทางลงทางลาดชันนะครับ ตัวนี้
ครับ
ก็ทำให้ เวลาที่คุณลูกค้าเจอทางลาดชันอย่างเงี้ยมันจะชะลอลง ถ้าเราเหยียบเบรกเองอ่ะมันอาจจะไหลลงมาเอง คือ
อืม
เหยียบเบรกแรงมันล้อมันล็อกปุ๊บมันไหลเลย แต่เนี้ยจะระบบช่วยไม่ให้ล้อล็อกครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะปล่อยเท้าออกจากเบรกครับ จะไม่ยุ่งกับเบรกเลยตอนลง นะครับ ผมจะไม่ยุ่งเลย ไม่เหยียบเบรกด้วย
โอ้
เนี่ยครับผมไม่ได้เหยียบเบรก
ไอ้แกวนอันริมสุดนั่นน่ะ มันขยับอยู่อ่ะ อันท้ายสุดอ่ะ
โอเคครับระบบ